นะครับกราบสวัสดี FC ทุกท่านนะครับเมื่อกี้ได้ไปจัดของดีมาตัวหนึ่งนี่ครับ ตัวนี้เป็นนกคูอ่างหนุนอ่างนะครับผม สับอ่างนะครับ เป็นนก ฝึกต่อดาวรุ่งนะครับ เจ้าของเล่นๆหยุดๆนะครับ ตัวนี้นะครับสุดยอดมากอ่างหลายคำนะครับ ผมตามคลิปเลยเพิ่งมาถึงนะครับนี่ครับลายสนับปีกแตกง่ามนะครับ นก3 ปีกว่านะครับ คารมนะครับดูลายคอครับผม ดูลายคอนะครับ นี่นะครับเพิ่งจัดมานะครับผมมาเทียบกับเจ้าตาดำตาดำก็จวดเจ้าตาดำนี่คารมดีมากนะครับ เรียกคำคูคำเลยยังอยู่ ใครสนใจก็โทรมาสอบถามนกเขาใหญ่เพชรบูรณ์ได้ครับนี่ครับ ตัวนี้ 5 ปีกว่านะครับ เสียงเล็ก2กุกห้อยนะครับ นี่นะครับผม พอดีรีบหน่อยก็เลยทำคลิปไม่ยาวมากนะครับ ตัวนี้นะครับของดีครับใครไว้ก็โทรมาสอบถามกันได้นะครับผม ตัวนี้นะครับ นี่ครับสนับปีกแตกง่าม คารมครับมีเรียกเมื่อกี้มีเรียกหนุนอ่างให้ฟัง ชุดหนึ่งนะครับผมนี่ครับนกเพิ่งมาถึงนะครับเจ้าของก็ดูแลไม่ค่อยดีเท่าไหร่เดี๋ยวเอามาฟิตนะครับใครอยากได้ไป นะครับใครสายอ่างนะครับผมตัวนี้กุกเดียวนะครับครูอ่างเสียงกลางๆนะครับผมกลางลงนะครับผม ใครชอบก็โทรมาสอบถามนะครับเดี๋ยวผมนี่ครับยังแปลกๆหน้าอยู่แต่ก็จวดให้ชมละ นะครับเพิ่งลงรถมาเลยนะครับผม เนี่ยครับดูลายคอนกอ่างนะครับคารมแน่นอนครับไม่ต้องห่วง ตัวนี้ อ่างหลายคำนะครับหนุนอ่างสับอ่างกุกเดียวสายภูเขา3จะเข้า4 ปีครับหยุดเฉลยหลายตัวแล้วแต่ของไม่ได้เล่นต่อเนื่องนะครับเอาไปไล่กันเอาเองใครสายอ่างนะครับผมเรื่องราคาโทรมาสอบถามค่ายนกเขาใหญ่เพชรบูรณ์ได้นะครับ นี่ครับตัวนี้นะครับ เจ้าอ่างคารมนะครับตัวนี้ นี่ครับ FC ก็ชอบนกอ่างกันผมก็พยายามหาให้มันก็หายากนะครับอันนี้เพิ่ง อ้อนเจ้าของเขาได้ก็จะหวงอยู่นะครับ นี่ครับเล็บสมบูรณ์นะครับผม กุกเดียวนะครับท่านใดสนใจก็โทรมาสอบถามได้นะครับเรียกแล้วหนุนเลยนกเข้านี่คารมดีมากนะครับหนุนอ่างสับอ่างนะครับตัวนี้เราประกันให้เลยนะครับ ไปก็ให้เข้าหน้าเข้าตาฟิตดีๆนะครับไล่แดดดีๆเจ้าแม่นกไม่ค่อยโดนแดดนะครับ นี่นะครับ นี่ครับได้ยินนกป่ากระวนกระวายเมื่อกี้จวดกันไปแล้วกับเจ้าตาดำ ใครสนใจนะครับ นี่ครับ ตามคลิปเลยเสียงนะครับ นี่นะครับ ท่านใดสนใจโทรมานะครับเจ้าอ่างคารมนะครับผมนกฝึกต่อดาวรุ่งนะครับผมเจ้าของเล่นๆหยุดๆนะครับผม นี่ครับหางก็ประมาณนี้ดูตัวใหญ่สวยอยู่นะครับผมตัวทรงปีกกล้วยแต่สนับปีกแต่งามแต่งงดงามดีมากนะครับตัวนี้ นะครับนี่ อยากให้ดู ตื่นกล้องนะครับผมแต่นกก็นิ่งพอสมควรนะครับนิ่ง 80% ตื่นกล้องนะครับผมเดี๋ยวผมอยากให้ชมลายมัน นะครับอ่ะ นี่ครับลายสนับปีกแตกงดงามดีมากนี่ครับ ท่านใดสนใจก็โทรมาของดี ช้าอดนะครับไม่ต้องไปเม้นนะครับโทรมาเลยเบอร์โทรใต้คลิปนะครับถ้าปิดแล้วก็จะลบเบอร์ออกนะครับอ่ะอีกตัวนี้ครับเจ้าตาดำคารมนะครับถ้าอยากได้นกสายมงคลนะครับตัวนี้คารมดีนะครับไม่ต้องห่วงเรียกคำคูคำเลยไอ้นี่นะครับ เสียงเล็กไปหากลางคารมนก5 ปีนะครับเก่าๆสายมงคลนะครับตาเพชรนินนะครับข้างหนึ่งนี่ครับข้างขวา ดำอย่างกับไข่เยี่ยวม้าเลยนะครับดูเกล็ดแข้งเกล็ดขาครับนกอายุดี นะครับ ขันทั้งวันไอ้นี่นะครับ นกป่ามานี่เรียกคำคูคำ เรียกคำคูคำเลยครับ ตัวนี้นะครับ คารมดีมากนะครับ เป็นนกเรียกคูดี เรียกคำคูคำ สายป่าภูเขา เพชรบูรณ์ อ่ะ สองขุนพลครับ ยังเหลืออยู่นะครับ อันนี้เพิ่งจัดมาใหม่ อ่ะ ท่านใดสนใจก็โทรมาครับ สำหรับวันนี้ก็จะปิดคลิปไว้เพียงแค่นี้นะครับ ทำคลิปสั้นๆ ท่านใดสนใจก็โทรมาสอบถามค่ายนกเขาใหญ่เพชรบูรณ์ หรือแอดไลน์มา ID ไลน์นะครับ ID ไลน์อย่าไปเชื่อมเบอร์นะครับ เดี๋ยวบางท่านเชื่อมเบอร์มันขึ้นไลน์เก่า ผมไม่ได้ตอบอย่าว่ากันเนาะ อ่ะ สำหรับวันนี้สวัสดีครับผม สนใจตัวไหนก็โทรมา ตัวนี้ครบเครื่องครับ หนุนอ่าง สับอ่าง คูอ่างนะครับ คารมทั้งคู่ ตัวนี้เรียกคำคูคำ เจ้าตาเพชรนิลนะครับ อ่ะ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ